สวัสดีค่ะ
โอ้ยสวยมากเลยอ่ะทุกคนน่ะ จริงๆแล้วอาจารย์
จริง สวยจริงๆ โง่เฮงดีทุกคน
โอ้ เวลาว่างจากนี้พอมีไหมคะ
เอาอย่างนี้ดีกว่า อะไรนะ
เวลาว่างหลังจากนี้พอมีไหมคะ
อุ๊ย
สักนิด
อุ๊ย
สักนิดสักหน่อยค่ะ
เอาอย่างนี้ดีกว่าอาจารย์
ค่ะ
เดี๋ยวให้แต่ละคนเนี่ยแนะนำตัวเองแล้วบอกตำแหน่งหน่อยดีกว่าไหมคะ
ดีค่ะ
อ่ะเริ่มจากใครก่อนอ่ะซินดี้กับซินดี้ละกัน
ได้ค่ะ สวัสดีค่ะ ซินดี้อเล็กซานดราแฮงกีนะคะ รองอันดับ สี่ Miss Universe Thailand สองพันยี่สิบ ค่ะ
น้องแพรว
ค่ะ สวัสดีค่ะ แพรวค่ะ รองอันดับ สาม Miss Universe Thailand สองพันยี่สิบค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ พรฟ้าค่ะ ปุณิกากุลสุนทรรัตน์ค่ะ Second Runner Up Miss Universe Thailand ปี สองพันยี่สิบ ค่ะ
สวัสดีค่ะ วีนา ปวีนาซิงห์ค่ะ รองอันดับหนึ่ง Miss Universe Thailand ปี สองพันยี่สิบ ค่ะ
อแมนด้า
ไม่ใช่ไหมคะ สวัสดีค่ะอแมนดา ชาลิสา ออบดัมค่ะ Miss Universe Thailand สองพันยี่สิบ ค่ะ
ถามหน่อยดีกว่าอุ้ย
สวัสดีค่ะ เป็นหนึ่งวงภูดรค่ะ มิตรหาดใหญ่ค่ะ
ได้ค่ะ
วันหลังต้องเอามงมาสู้นะคะ
ไม่เอาไม่เอามงมาให้อาจารย์ไม่เอาแล้วนะคะ เอาเป็นมิตรธรรมดาค่ะ
เดี๋ยวถามเอ่ออแมนด้าแล้วก็วีนาดีกว่า
ค่ะ
ตอนที่เราสองคนจับมือกันนะแล้วลุ้นน่ะ เราพูดอะไรกันบ้างไหมคะ
อืม ตอนวินาทีจับมือนี้แบบจับมือกันแน่นมากเลยค่ะ แต่ละคนแบบ
ใช่ อย่างนี้เลยมันมีอะไรอย่างนี้
ขยี้ขยี้กันอ่ะแบบ
อืมอืมอืม
ลุ้นมาก แล้ววีนาก็เลยบอกว่าถ้าได้ไปจักรวาลนะฝากด้วยนะ
อื
อย่างเงี้ยค่ะ
น่ารักมาก
ม
นี่ก็เลยบอกว่าเหมือนกันนะ
อืม เพราะว่าตอนนั้นตื่นเต้นมากต่างคนต่างน้ำตาไหลค่ะ ที่เห็นแบบเงยหน้าขึ้นอย่างนี้คือแบบว่ากำลังกั้นน้ำตาอยู่กลัวเมคอัพเลอะ
ค่ะ อ่าฮะ
วีนากั้นน้ำตาแต่ด้าคือหายใจไม่ออกแล้วนะตอนนั้นนะ
โอ้ มันคงจะตื่นเต้นน่าดูเนาะใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
แล้วตัววีนาเองอ่ะ คิดว่าปีหน้าจะมาประกวดอีกไหม
อื้อหือตอบยากเลยค่ะ เพราะว่าปีนี้เนี่ยงัดมาถือว่าสุดความสามารถของตัวเองแล้วค่ะ ถ้าได้พัฒนาต่อก็แน่นอนค่ะ ถ้าถึงโอกาสแล้วพร้อมก็อาจจะมาอีกค่ะ
อือหือค่ะ
ทำไมคิดว่าสุดความสามารถล่ะคะ
ตอนนั้นเนี่ยคิดว่าระหว่างการประกวดอะค่ะเจออะไรมาเยอะมากเลยแล้วเราเตรียมพร้อมสำหรับการประกวดครั้งนี้มาวีนาสำหรับวีนานะคะ
ค่ะ
ถือว่าหลายๆด้านเลยค่ะ แล้วก็ที่บอกว่างานมาสุดความสามารถคือบนเวทีนะตอนนั้นตัวเองมีสติมากเลย ถ้าเทียบกับการประกวดครั้งแรกอะค่ะวีนาก็เลยคิดว่าเท่าที่วีนามีในตอนนั้นเนี่ยวีนางัดเอามาหมดทุกหยดละแต่ว่าต่อไปในอนาคตเนี่ยแน่นอนค่ะมันจะต้องมีการพัฒนาแล้ววีนาอาจจะอาจจะดีขึ้นแน่นอน
ค่ะ
ถ้าถึงตอนนั้นเนี่ยมันดีขึ้นมากแล้วแล้ววีนามั่นใจกว่านี้คิดว่ามาแล้วต้องได้มงแน่นอนวีนาก็จะมาค่ะ
อื
อือหือเลิศค่ะ
ม แต่ดูจากโง่เฮงหนูยังคัดมายังงัดมาไม่หมดนะคะ
จริงเหรอคะแสดงว่ายังมีอีกหลายจุดที่หนูยังไม่รู้แน่เลย
ใช่ค่ะ อีกมากมายลุยค่ะ
วีนาแล้วรู้สึกยังไงบ้างที่บางคนบอกว่าที่เราไม่ได้เนี่ยเพราะว่าเราหน้าตาแบบไม่ไทยดูเป็นอินเดียเกินไปเราเรารู้สึกไงบ้างอะคะ
วีนารู้สึกว่ามันไม่น่าจะจริงนะคะแล้วก็ไม่ไม่ค่อยเห็นด้วยเท่าไหร่ค่ะเพราะว่าสังคมไทยปัจจุบันเนี่ยมีหลายแบบมากเลยอย่างอแมนด้าเองก็ไม่ได้น่า
อือหือ ใช่
ใช่ ใช่ค่ะแล้ววีนาก็คิดว่า
เนาะ
คนหลายคนมองข้ามเรื่องนี้ไปแล้วค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ในสังคมไทยเนี่ยมันเต็มไปด้วยลูกครึ่งหลายเชื้อชาติเลยเนาะวีนาเองคนไทยเชื้อสายอินเดีย
อือหือ
แล้วก็มีพื้นที่ในสังคมนี้เท่ากับคนอื่นแน่นอน คนให้โอกาสแล้วล่ะ ตอนนี้ทุกคนไม่มีใครมองว่าหน้าตาไม่เหมือนคนไทยไม่สามารถเป็น Miss Universe Thailand ได้ เขามองข้ามกันไปแล้ว หนูคิดว่าอย่างนี้นะคะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
แล้วมีความคิดไหมว่าแบบ ฉันพลาดตรงไหน ทำไมฉันถึงไม่ได้
<laughs> อื
ถ้าเกิดให้วิเคราะห์ตัวเอง
ม ถ้าวิเคราะห์ตัวเองเนี่ยวีนาคิดว่าวีนาทำเต็มที่ในทุกๆวันมากเลยค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ตั้งใจในทุกๆวันตื่นเช้ามาเนี่ยรู้สึกว่าสดชื่น แล้วก็สดใสพร้อมที่จะทำกิจกรรม พร้อมที่จะเจอ challenge ในทุกๆวัน ถ้าคิดว่าทำไมไม่ได้เนี่ยอาจจะคิดว่ายังคงต้องพัฒนาอีกแล้วกันวีนาไม่อยากจะมานั่งวิเคราะห์ว่าตรงนี้หรือเปล่าที่ฉันไม่ได้ตรงนั้นหรือเปล่าตอบไม่ดีหรือเปล่าเพราะว่ามันกลับไปแก้ไขไม่ได้แล้วอะค่ะ
อือหือ ค่ะ
ต่อไปในอนาคตก็อยากจะให้เหลือเป็นเรื่องของการพัฒนาให้ไปในสู่ที่ทางที่ดีขึ้นมากกว่า
อือหือ ค่ะ
ค่ะ
อ่ามาที่พรฟ้าบ้าง
<laughs> พี่ใหญ่สุดเลยค่ะ
พี่ใหญ่เลยค่ะ คือเห็นว่าการการที่คือมากกว่ามงอ่ะ มันคือการที่เราได้ลบคำครหา
ใช่ ล้างมลทินตัวเองค่ะ
มันยังไงคะ
คืออย่างนี้ค่ะ ต้องบอกก่อนว่าอ่ามันจะมีก่อนหน้านี้ย้อนกลับไปเมื่อปี สองพันสิบห้า นะคะประมาณ
ค่ะ
ห้า ปีที่แล้ว พรฟ้าโดนดราม่าหนักมาก เรื่องเกี่ยวกับอ่าสารเสพติดที่พรฟ้ามีเอ่อมีภาพข่าวออกมา
ค่ะ
ซึ่งมันก็เป็นภาพข่าวที่ค่อนข้างสะเทือนใจ แล้วก็เป็นภาพข่าวที่ตอนนั้นสังคมยังไม่ค่อยเปิดรับเลย
อือหือ
พรฟ้าก็ถูกตีตาจากสังคมเลยว่าเราอ่ะเป็นคนไม่ดี
ค่ะ อ่าฮะ
เราอ่ะเป็นคนที่แบบใช้ยาเสพติดหรือเปล่า มีสารเสพติดในตัวหรือเปล่า แต่หลังจากผ่านกระบวนการทางกฎหมายมาเรียบร้อย พรฟ้ามี paper กับตัวตลอด แต่ไม่เคยงัดออกมาเลย เพราะตอนนั้นคือเราไม่มีโอกาสได้แสดงออกมา แต่สิ่งที่ทาง ที พี เอ็น มอบโอกาสให้กับพรฟ้าค่ะ มันคือจุดยืน มันคือพื้นที่ มันก็เลยทำให้พรฟ้าได้มาเคลียร์ตัวเอง ซึ่งตรงนั้นอ่ะ มันทำให้พรฟ้ารู้สึกว่าเรามีเราได้ชัยชนะไปแล้ว
อือหือ
ก็คือเราได้เคลียร์ตัวเอง มันคือการชนะใจตัวเองที่ออกมากล้าออกมากล้าพูดอีกครั้งหนึ่งค่ะต่อให้มันจะสะเทือนจิตใจตัวเองแค่ไหนอะแต่ว่าในเมื่อความจริงมันคือความจริงแล้วเรามีพื้นที่ในการพูดความจริง
ค่ะ
ในการแสดงความเป็นตัวตนของเราแล้วอะค่ะ
ค่ะ
พรฟ้าก็ใช้ตรงนี้ให้เต็มที่เลย ที่เหลือกำไรอันนี้คือกำไรทั้งหมด
นี่
ครับ
พูดไปน้ำตาเออ แล้วก็เสียงสั่นเลยนะคะ แสดงว่ามันเป็นความรู้สึกที่มันอัดอั้นมากใช่ไหมคะ
มันมันเจ็บจริงๆ ซึ่งพรฟ้ามองว่าในสังคมไทยทุกวันนี้ ไม่ใช่แค่สังคมไทยค่ะ มันคือทุกคนทั่วประเทศทั่วโลกเลย โดนเหมือนกันหมดคือถูกตีตาหน้าจากสังคม
ค่ะ
แม้ว่าจะสังคมคือแค่คนถ้าไม่เหมือนกัน เกิดความต่าง ต่างทั้งเชื้อชาติ ต่างศาสนา ต่างภาษา แค่นี้คนก็ตีตาหน้าต่างกันแล้ว บางทีเราก็ต้อง lacking มันออกเหมือนกัน ต้อง kick it off เหมือนกัน คือเราต้องแกะ
ค่ะ
lack นั้นออกอ่ะ คือถ้าเรามีพื้นที่ของตัวเองเมื่อไหร่จงภูมิใจในพื้นที่ของคุณค่ะ คุณยังมีลมหายใจ คุณยังมีจุดยืน ดังนั้น stand up ขึ้นมาค่ะ โชว์ไปเลยว่าไม่ว่าคนสังคมอ่ะจะตีตาหน้าคุณว่ายังไง ขอให้เชื่อมั่นในตัวเองค่ะ ว่าจุดยืนเนี้ยคุณยืนด้วยขาของตัวเองไม่ได้ยืนด้วยขาของใคร
อือหือ
แสดงจากวันนั้นคือเราแบกความรู้สึกที่มีความทุกข์ในเรื่องนั้นเนี่ยมานานมาก
ทุกมากทุกมากค่ะ จากสังเกตได้จากทุกครั้งที่พรฟ้าพูดเรื่องนี้มันจะมีน้ำตาออกมาตลอด
ค่ะ อืม
แล้วมันเป็นน้ำตาของความแบบ อัดอั้นอะเป็นน้ำตาของคนที่แบบถูกกดจากสังคมเยอะมาก <laughs> พูดแล้วก็จะร้อง
ค่ะ
มันก็เลยทำให้พรฟ้ารู้สึกว่ามันต้องสู้ แล้วในเมื่อเรามีโอกาสสู้แล้วอะต้องสู้แบบหมาชนตรอก ต้องสู้แบบหลังชนฝา พรฟ้าคิดอย่างนี้เลย
ค่ะ โหเก่งอะเป็นผู้หญิงแกร่งมากๆเลย แล้ววินาทีที่เราก้มลงกราบเวที
อุ้ยอันนี้พูดแล้วก็จะร้องคือที่พรฟ้ากลับเวทีคือกราบพระแม่ธรณี
ค่ะ ค่ะ
กราบพื้นที่ที่พรฟ้าได้โอกาสกราบ ที พี เอ็น ที่ให้โอกาสกับพรฟ้า แล้วก็กราบแฟนนางงามที่รักแล้วก็เชียร์พรฟ้ารอพรฟ้ามาถึง ห้า ปีในการที่จะกลับมาแก้มืออีกครั้งหนึ่ง
อือหือ
ใช่มันมันคือการกราบขอบคุณจากหัวใจของเด็กคนนี้จริงๆ แล้วกราบแบบไม่แบมือด้วย
ค่ะอืม เป็นกำลังใจให้นะสู้ๆเข้มแข็งมากค่ะ
<laughs> ค่ะ
แล้วพรฟ้าเองรู้สึกว่าตัวเองมีผิดพลาดตรงไหนไหมที่แบบทำให้เราไม่ได้มง
คืออย่างที่พรฟ้าบอกไปตั้งแต่ต้นว่าเป้าหมายของพรฟ้าคือการออกมาเคลียร์ตัวเอง มันคือชัดเจนและจบแล้วที่เหลือคือกำไร
ค่ะ
พรฟ้าไม่เคยคาดหวังกับตัวเองเลยว่าจะได้มงไม่ได้มงหรือจะได้ตำแหน่งหรือไม่ได้ตำแหน่ง แต่พรฟ้าคิดแค่ว่าเราทำเต็มที่หรือยัง ถ้าเราทำเต็มที่ที่สุดแล้ว ไม่มีคำว่าเสียใจค่ะ เพราะพรฟ้าคิดว่าในสิ่งที่พรฟ้าโชว์บนเวทีศักยภาพ performance ของพรฟ้าทุกอย่าง ชัดเจนแล้วว่าพรฟ้ามีสติที่สุด แล้วงัดออกมาหมดแล้ว แต่ที่จริงอ่ะมันยังไม่หมดนะ มันยังมีของข้างในอยู่ แต่ว่าในเมื่อเรามีพื้นที่นะตรงไหน เราก็แค่ทำตรงนั้นให้เต็มที่ ถือว่าเป็นการคืนกำไรให้กับแฟนนางงามค่ะ
อืม
นี่ขนาดยังไม่หมดนะ
ค่ะ ใช่
แล้วถ้าหมดจะขนาดไหน
เนาะพลังเยอะมากจริงๆมาที่แพรว
ค่ะ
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 ค่ะ อาจารย์จะถามอะไรน้องแพรวไหมคะ สาวสวยดูวันนี้
โงเห้งหนูไปยังไงคะอาจารย์
อืมเธอยิงประเด็นได้ดีมากนะคะโงเห้งหนูดีมากค่ะ
โอ้ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
แล้วด้วยความรู้สึกณณ moment นั้นเนี่ย เรารู้สึกยังไงบ้าง แล้วเรารู้สึกว่าในในส่วนต่างๆที่เรา ที่เราจะต้องได้ที่หนึ่งถูกไหมฮะเรามีข้อผิดพลาดอะไรบ้างที่เราไปไม่ถึงในจุดนั้น
จริงๆมีความรู้สึกมีความคิดเหมือนกันว่าเราตั้งแต่ที่ ที พี เอ็น ให้โอกาสในการขยายอายุ
ค่ะ
มันก็ถือว่า มันคือกำไรแล้วหลังจากนี้มันแค่คิดว่าเราจะต้องทำยังไงให้ทุกๆวันออกมาดีที่สุดใส่ มีอะไรใส่ได้ใส่ทำอะไรได้ทำเต็มที่กับทุกกิจกรรมแล้ว คือถามว่าหวังมงกุฎไหมมันก็ต้องหวังอยู่แล้วที่กลับมาก็เพราะว่าคาดหวังแต่ว่า
ค่ะ
ความ เขาเรียกว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดแล้วอะค่ะความรู้สึกที่เราส่งออกไปจนถึงคนดูจนถึงแฟนคลับที่เขาอยากจะให้เรารู้สึกมีความสุขกับทุกการประกวดใน
ค่ะ
ค่ะ
ครั้งนี้นั่นคือสิ่งที่เราทำแล้วมันสำเร็จคือเราส่งความสุขให้กับคนดูในวันสุดท้ายแล้วเราสามารถส่งถึงเขาได้เราอาจจะไม่ได้ชนะด้วยการได้มงกุฎ
ค่ะ ค่ะ
แต่เราเชื่อว่าเราชนะใจคนทั้งประเทศไปเรียบร้อยแล้วแล้วนั่นคือมันประสบความสำเร็จมาก
อ่าฮะ ค่ะ
อืมทราบข่าวว่าหนูเคยประกวดเวทีเดียวกับพี่ย่าด้วย
ไม่ไม่ไม่ได้ไม่ได้ประกวดค่ะ
ใช่
ยังไงนะ
อันนี้อันนี้ประกวดไวเกินนะคะ
เคยอยู่ในกัน
อ๋อของพี่ย่า
เขาเรียกว่าใช่ใช่ใช่ค่ะ
ไม่ใช่เวทีเดียวกัน
บ้าน
นี่ด้วย
ค่ะ
เก่าบ้านเก่า
ความที่น้องก็สวยเขินตื่นเต้น
ค่ะ
เป็นบ้านเก่าค่ะ
อ๋อ
เวทีถิ่นไทยงาม
นางสาวที่งาม
ใช่ค่ะ
ที่ย่าเนี่ยนะ
ค่ะของของที่บ้านค่ะอาจารย์คือที่บ้านทำ
อ๋อเจ้าของเวทีที่บ้าน
เอ่อถิ่นไทยงามแล้วน้องแพรวก็ประกวดเจอมาตั้ง
ค่ะ
ใช่
นานแล้วซึ่งตอนนั้นน้องแพรวได้
รองอันดับหนึ่ง
รองอันดับหนึ่ง
ใช่
อ่ะทีเนี้ยเราได้รองอันดับหนึ่งจากเวทีถิ่นไทยงามแล้วแล้วเวทีอื่นๆคือเรียกได้ว่าตำแหน่งก็คือแบบใกล้ที่จะที่หนึ่งแล้วแต่ว่าไม่ถึงสักทีอะแล้วพอมาครั้งเนี้ยมันเหมือนแบบมันมันมันไกลไปอีกกว่าเดิมเรารู้สึกอะไรกับตรงนี้ไหมคะ
ใช่ ไปอีกใช่ใช่ ไม่เลยค่ะก็อย่างที่บอกว่าสิ่งที่ตั้งใจจะทำคืออยากจะมีความสุขกับทุกทุกทุก moment กับการประกวดในครั้งนี้เพราะว่ามันคือโอกาสครั้งสุดท้ายของการประกวดนางงามแล้วเราแค่อยากจะทิ้งภาพสุดท้ายก่อนที่จะหยุดการประกวดไว้ด้วยความสุขจริงๆ
อือหือ
มันไม่สำคัญเลยว่ามันได้ตำแหน่งไหนแต่แค่ว่าเรารู้สึกว่าเขาคนดู happy กับเราแล้วเรา happy กับวันนั้นแล้วมันก็คือจบแล้วใช่ค่ะ
ค่ะ แล้วกับกระแสดราม่าซึ่งก็โดนเหมือนกันน้องแพรว
โอ้ <laughs> หนักหน่วง
เป็นยังไงบ้าง
ก็ไม่ได้รู้สึกอะไรทุกครั้งที่เห็นข่าวแล้วก็แบบ <laughs> หัวเราะอย่างเงี้ย
อือหือ
หัวเราะกลับไปคือมันเป็นเรื่องที่มันไม่จริงก็เลยไม่อยากจะเก็บมาใส่ใจค่ะเราก็โฟกัสว่าเรามาทำอะไรเพื่ออะไรแค่นั้นพอคือเพราะว่าเวลามันจะพิสูจน์ได้ว่าอะไรคือเรื่องจริงอะไรคือเรื่องไม่จริงแค่นั้นเลยให้มันเป็นสีสันของการประกวดไปแล้วกันค่ะ
อือหือ อ่าฮะค่ะอาจารย์จะถามอะไรปะคะเห็นนั่งยิ้ม
เอ่อจริงๆที่ที่อาจารย์ได้ยินเขาเอ่อความสุขในการที่ได้เข้ามาแล้วสุขที่สุดของเราณการประกวดคืออะไรคะ
ความสุขในการประกวดที่สุดคือเราสามารถที่จะทลายกำแพงบางอย่างของตัวเองได้แล้วมันก็ส่งไปถึงคนดูคือพอเป็นคนที่มีอะไรข้างหลังเยอะมากผ้าแล้วแค่ต้องการจะบอกว่ามันไม่สำคัญว่าตำแหน่งไหนสำคัญที่ว่าคุณเห็นในศักยภาพของเราแล้วเราส่งมาไปถึงแล้วมันแค่นั้นแค่นั้นเลยค่ะ
อือหือ
วันสุดท้ายก็เลยเดินออกมาแบบ <laughs> ก็แบบกลับไปดูเต็งแบบเออทำไปได้ยังไงวะอะไรอย่างเงี้ย
อ่าฮะอือหืออ่ะมาที่เอ่ออะไรนะจะให้
ค่ะ
น้องเล็กน้องเล็กนะคะ
ถามว่าอะไรนะคะ อ๋อเรื่องการตอบคำถามคือแพรวอะตอนที่ตอบคำถามอะเหมือนแบบชะงักไป
ใช่
ถ้าเกิดว่าได้แก้ตัวใหม่น้องแพรวคิดอยากที่จะพูดอีกรอบไหมคะ
ถ้าให้แก้ตัวได้ใหม่เหรอคะก็ก็คงจะหาประโยคมาจบให้ลงแค่นั้นเองค่ะแต่ไม่ได้คาดหวังว่ามันจะดีหรือว่าจะแบบจะจะจบได้สวยอะไรแต่ว่าแค่อยากจะจบประโยคในการให้ให้มันให้มันทันสามสิบวิแต่ณวันนั้นคือเหมือนแบบคิดอีกอย่างนึงแล้วพูดออกไปอีกอย่างนึงแล้วมันพอมันมันตื่นเต้นอ่ะมันก็หยุดไปแล้วก็คิดในใจว่าฮะไปแล้ว
อ่าฮะ ค่ะ
<laughs> มันเป็น feel แค่นั้นเลยแต่ไม่ได้เนาะ
ไม่แต่เก่งกันนะ
มันใช
เก่งทุกคน่เลยอะคือวันนั้นดูอยู่แล้วคิดว่าเฮ้ยคำถามมันแปลว่าอะไรวะ
คือมันตอบภายใต้แรงกดดัน
คือ ใช่ใช่
แรงกดดันของเวลา
ใช่
แล้วพอเราเอ่อเขาเรียกว่าอะไรเคี่ยวกับตัวเองเมื่อไหร่อะค่ะมันก็เลยกลายเป็นว่าสมองคิดอีกอย่างหนึ่งปากพูดอีกอย่างหนึ่งอันนี้หนู
ใช่ค่ะ
ค่ะ
เข้าใจแพลวเลย อยู่ข้างหลังก็
สามสิบวิอ่ะคิดดูว่า
ใช่
ตบมือให้แพลวอยู่แบบ
มันแบบ
มันตื่นเต้นเนาะ
ตบมือให้แพลวอยู่
ใช่ใช่เราคือเราอ่ะเห็นได้สัญญาเรียกสัญญาณ keyword อ่ะแบบนี้มาตั้งแต่วันรอบ
ใช่
audition แล้วมันโอ้โหมันมันไม่เคยคุ้นชินกับมันเลยมันตึงตึงตึงแล้วพอมันเหมือนพอมันหลุดไปแล้วมันก็เลยมันมันดึงตัวเองกลับมายากนิดนึงแต่ว่าก็ไม่เป็นไรค่ะเราแค่โอเค
มันบีบหัวใจ ตลอด
happy กับมันก็แบบก็โอเค
ไม่ร้องไห้
เหมือนกันก็แบบ
หลายคนพูดอย่างเงี้ยค่ะ
ตอนแรกหนูก็รู้สึกงงค่ะ เพราะหนูรู้สึกว่าหนู ขาวมากหนูน่าจะเป็นม้าขาวค่ะพอหนูเป็นม้ามืดหนูก็งงค่ะ แต่ว่าโอเคม้ามืดก็คือแบบตัวที่แบบไม่คิดว่าจะเข้าอะไรอย่างงี้ ก็รู้สึกดีใจรู้สึกที่แบบได้เกียรติเข้ามาค่ะ
อ่าฮะ ค่ะ แล้วกับบางคอมเมนต์ที่บอกว่าไม่ควรได้อะไรเงี้ย คือโอเค มันมีคนที่ชอบเราเยอะอยู่แล้วล่ะ แต่ว่าทุกสังคมทุกที่มันก็จะมีคนที่แบบอาจจะอิจฉาจะไม่ชอบแล้วเจอคอมเมนต์แบบเนี้ยมันทำให้เราห่อเหี่ยวไหมคะ
จริงๆซินดี้ไม่ได้รู้สึกอะไรกับคอมเมนต์นี้เลยอะค่ะ เพราะว่าซินดี้รู้สึกว่าการที่เข้าไปใน
ค่ะ
top ห้า ที พี เอ็น ต้องเลือกอย่างดี หนูก็รู้สึกว่ากรรมการให้ให้เรามาแล้วให้โอกาสเรามาแล้วเราก็ต้องรับแล้วก็ต้องมีความสุขค่ะ ใครจะมาบูลลี่หรือมาว่าอะไรซินดี้ไม่ค่อยรับรู้ค่ะ เพราะมันเป็นคนที่แบบลอยเหนือตัวอะไรลอยตัวเหนือปัญหาตลอดเลยค่ะ
ลอยเหนือดราม่า
ใช่ค่ะ
แล้วก็บอกว่าซินดี้เป็นคนแบบว่าบ้องบ้อง
โก๊ะมากโก๊ะจริงๆค่ะ
เป็นคนโกโก้ใช่ไหมโก้ยังไงบ้างอ่ะ
เป็น energy เป็น energetic มากกว่า เป็นแบบ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
คนที่มีพลังเยอะ
ค่ะ
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะสังเกตว่า
น่ารัก
ถ้าสมมติว่าไปสัมภาษณ์ทั้งวันนะคะ พวกเราจะเริ่มแบบพลังงานลดลงเรื่อยๆ ตามวัย แต่น้องจะแบบปึ๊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 บขึ้นอย่างนี้เลย เป็นเขาเรียกว่าเป็น charger เป็น
ระบบนางฉีดยาค่ะ
charger ให้กับพวกเรามาก
ใช่เป็น charger
พลังเยอะใช่
ใช่
ใช่ค่ะ
ไหมคะ เป็นคนสนุกสนาน
ใช่
ค่ะ อายุเท่าไหร่อ่ะซินดี้
หนูยี่สิบเอ็ดค่ะ
ยี่สิบเอ็ดยังเด็กอยู่เลยเด็กน้อยเนอะอาจารย์เนาะ
อาจารย์ยี่สิบ
ค่ะ
อ๋อ
โอเคเลยค่ะ
ผมยาวสวย
ปีหน้าประกวดได้
ค่ะ
ค่ะ แล้วซินดี้ถ้าเกิดว่าให้เราแก้ไขอะไรในกองประกวด ในการตอบคำถามหรืออะไรก็แล้วแต่ คิดว่าเราอยากจะแก้ไขอะไรไหมคะ
จริงๆ ถ้าถามว่าในการประกวดซินดี้รู้สึกว่าเป็นตัวเองมากที่สุดแล้วก็รู้สึกดีใจค่ะ แต่ถ้าแก้ปัญหาได้ก็อยากจะแก้ปัญหาเรื่องการตอบคำถาม ห้า คนค่ะ
ค่ะ
เพราะว่าเนื่องจากตอนนั้นรู้สึกตื่นเต้นและอึดอัดและตั้งใจคือทุกอย่างมันแบบโอ้ my god ทำไงดีจะจับมาแล้วจะโดนช็อตไหม แล้วก็แบบด้วยความตื่นเต้นทุกอย่างค่ะ เราฟังคำว่าเพศสตรีเพศเป็นสตรีข้ามเพศหรือเพศสภาพอะค่ะแล้วเราก็คิดในใจว่าอยากทวนคำถามเพราะเราแบบไม่ได้เข้าใจคำถามแต่กลัวโดนทุบหลังค่ะ
ค่ะ
เพราะว่าแบบไม่มีใครทวนคำถามเลย พอตอบไปด้วยความมั่นใจมากเลยค่ะ หนูก็ยิ้มแฉ่งไม่มีใครตบมือหนูก็ลงไปทีแบบงงมากเลยค่ะถ้าไม่มีใครตบมือตอบดีขนาดนี้สรุปตอบไม่ตรงคำถามค่ะถ้าย้อนกลับไปได้ก็จะย้อนให้ตอบให้ตรงคำถามเพราะตรงนั้นคือสรวนแบบตื่นเต้นค่ะ
เป็นคนตลกจริงนะเนี่ยตายละเออ
เป็นคนน่ารักเป็นคนน่ารักใช่
นี่แล้วที่เขาเมากันเนาะมีเล่นของในกองอ่ะอันเนี้ยจริงปะคะ
อืม
คุณพี่ค่ะ <laughs> ถ้าเกิดว่าเล่นของในกองจริงๆ
หนูมัน ม่วนทุกวันค่ะ
คือแพรเป็นหนึ่งคน อันนี้ต้องยอมรับตรงๆว่ามีคนหนึ่งคนที่โดนโดนโยงเป็นมีคนคิดว่าเป็นเราอะไรเงี้ย
ค่ะ
เราก็เลยอยากจะบอกว่าถ้าเราเล่นของจริงๆป่านนี้มงอยู่บนหัวดิฉันไปแล้วค่ะ ดิฉันไม่นั่งอยู่ในตำแหน่งนี้แน่นอนค่ะ
เล่นของคืออะไรอะพี่ย่า
พี่พี่น่าไม่มีหรอก
ก็นั่นน่ะสิอาจารย์ช่วยอธิบายหน่อยสิคุณใสอะไรอย่างงี้เปล่า
จริงๆต้องบอกว่าด้วยด้วยยุคปัจจุบันเนี่ยฮะคือถ้าเป็นยุคก่อนสมัยย้อนกลับไปร้อยพันกว่าปีว่ากันไป
อือหือ
อาจจะเรื่องการเล่นของอาจจะมีในความรู้สึกแต่พอมาณปัจจุบันเนี่ยเนื่องจากว่าสิ่งเราเนี่ยมันคือความรู้สึกมากกว่าการที่เรารู้สึกว่าเอ๊ะเราโดนกระทำหรือไม่โดนกระทำความรู้สึกเราอาจจะแย่แต่ความเป็นจริงไม่มีอะไรสำคัญไปกว่าความรู้สึกที่เรามั่นใจ
ค่ะ ค่ะ อืม
ค่ะ
นะคะ อันเนี้ยมันจะกันทุกสิ่งอย่างได้ดีที่สุด
อืม
อืมเลิศค่ะสรุปก็คือไม่น่ามี
อันนี้จริงค่ะ
ไม่มี
ใช่ไหมคะ
ไม่มีค่ะ
อาจจะเข้าใจผิดกันไปเอง
แล้วมีใครสวดมนต์เอามือถือป้องปากคะ
มีเหรอคะ
อะไรนะ
ใครอ่ะ มีไหม
อ่าอันอันนี้อันนี้อันนี้ขออนุญาตค่ะ ปกติคนสวดมนต์ก็สวดแล้วกลับหมอนถูกไหมคะไม่ไม่น่าจะมีคนสวดมนต์แล้วเอามือป้องปากแต่อันเนี้ยไม่รู้เพราะว่าเราไม่
ค่ะ เอ๊ะ
ที่ถือโทรศัพท์
ได้อยู่ในเหตุการณ์
ใช่แต่มีทางบ้านก็บอกเนี่ยแบบเนี้ยสวดป้องปากแบบเนี้ยคืออะไร
งี้ป่ะแล้วก็สวด
อ่ะอันนี้หนูก็งงเหมือนกัน
แล้วว่าก็สวดมนต์นะแต่ก็ไม่ได้ป้องปากก็สวดก็สวดก็สวดอยู่ในใจสวดให้คนเห็นเนี่ยอย่างวัน final ก็ลองไปกรวดน้ำที่หน้าโรงแรมพี่พนักงานก็มองหน้าแบบทำอะไรวะ <laughs> หกโมงเช้าตื่นลงมากรวดน้ำอย่างเงี้ยแบบเปิดทางให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เปิดทาง
อ่าฮะ
แสดงว่าในการประกวดต่างๆเนี่ยมันมีหลากหลายวิธีมากมาย รวมถึงล่าสุดที่เราเรารู้ว่าเอ๊ะมีการแบบเล่นคงเล่นของ แสดงมีอะไรแปลกๆเข้ามาเราได้ได้ให้เราได้เห็นเยอะ
หนูว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคล
ถูกไหมคะ
อันนี้ต้องพูดในเรื่องของความเชื่อส่วนบุคคลเหมือนเป็นความ
ค่ะ
ค่ะ
รู้สึกอะค่ะส่วนบุคคล
เข้าใจค่ะ
อือฮึ
มากกว่าดังนั้นคือ แล้วแต่ว่าใครจะคิดยังไงทัศนคติของแต่ละคนดังนั้นคือเราถามว่าเราเชื่อไหม
ค่ะ
มันก็เป็นเขาเรียกว่าเป็นสิ่งยึดเหนี่ยวจิตใจมากกว่าอย่างพรฟ้าก็พกพกรูปของคุณแม่
ค่ะ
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 แล้วก็พกแบบพระที่รู้สึกว่าเราอะไม่ค่อยมีสติเท่าไหร่
อือ
ค่ะ
<laughs> เพราะเป็นคนพูดอะไรเร็วเหมือน
ฮึ
ค่ะ
กันเหมือนแพรวเลย คือทำอะไรเร็วคิดอะไรเร็ว ทางพี่เลี้ยงทางคนที่แบบดูแลอย่างเงี้ยค่ะเขาก็บอกว่าสวดมนต์นั่งสมาธิบ้างนะ เราจะได้พูดช้าลง
อืม
ซึ่งมันก็ช่วยจริงๆทำให้เรามีสติอยู่กับตัวเรา แล้วก็มีสติที่สุดบนเวทีประกวดด้วย
ค่ะ
อืม
มีใครสายมูเตลูบ้างไหมคะ
ส่วนใหญ่น่าจะเป็น
ทั้งหมดนี้เลยค่ะ
หมด
แม่
ยังไงอแมนด้าด้วยเหรอ
ใช่ค่ะต้องบอกว่าปกติแล้วเนี่ยด้าเป็นคนที่ไม่ค่อยไม่ไม่เคยไปบนที่ไหนเลยแต่มาประกวดครั้งนี้ก็แอบมีไปบ้าง
ค่ะ
มี
เอาไปบน
มีคุณแม่พาไปใช่ค่ะ
ที่ไหนคะบอกได้ไหม
ค่ะ
มีที่
เผื่ออาจารย์ไปบ้าง
<laughs> ที่ห้วยขวางค่ะ
อ๋อ
<laughs> วันนั้นก่อนไปเรียนไปเรียนเดินแบบ คุณแม่ก็แบบอ๋อลูกสาวไปไปแป๊บหนึ่งแวะไปแป๊บหนึ่งก็เลยไปกัน
ค่ะ
เอาไปแวะบน
ใช่
ใช่
ค่ะ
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 คนอื่นๆล่ะคะ มีไหมคะ
เป็น feel สวดมนต์เขาจะเป็นสวดมนต์มากกว่าค่ะแล้วก็สวดมนต์คือเราก็สวดมนต์อยู่แล้ว
สวดมนต์นั่งสมาธิ
ใช่ใช่แค่นั้นเลยมัน
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ทำให้มันช่วยให้มันมีสมาธิเพิ่มมากขึ้นแค่นั้น
แล้วมีคนต้องไปรำแก้บนด้วยเหรอคะ ใครอ่ะ
ได้
คนมงสิคะ
รำที่ไหน
ไปเมื่อไหร่อะคะ
ไปที่ศาลพระพรหมค่ะ ก็วันนั้นมีมันมี
กองพาไป
มีกิจกรรมกองใช่
กิจกรรมกองพาไปเขาพากองพาไปไหว้หนูก็ตั้งใจสวดมนต์เลยค่ะ
อือหือ
หนูบอกว่าถ้าหนูได้เป็น Miss Universe Thailand หนูจะมารำแก้บนค่ะ
อ่า
อ๋อ
แต่พอมงลงหนูก็ต้องไปรำ
ฮะ ค่ะ อ่ะ สุดท้าย
ค่ะ
เรามาถามอแมนด้าดีกว่านะคะว่าถ้าเกิดว่าให้วิเคราะห์ตัวเองในการที่เราได้รับตำแหน่งโอเคมันมัน
ค่ะ ค่ะ
ถือว่าขั้นสุดแล้ว แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราจะเพิ่มเติม
ค่ะ
บางสิ่งบางอย่างที่เราอาจจะรู้สึกว่าเราทำดีไม่พอในการประกวดครั้งนี้
ค่ะ
มีอะไรที่อยากที่จะเพิ่มไหมคะ
จริงๆ ได้อยากจะเพิ่มเรื่องเกี่ยวกับการพูด แล้วก็การตอบคำถามค่ะ
ค่ะ
แล้วก็อยากจะมีความรู้เกี่ยวกับข่าวสารมากยิ่งขึ้น เพราะว่าเวที Miss Universe Thailand เนี่ยเขาต้องการหาคนที่เป็น spokesperson คนที่จะสามารถ
ค่ะ
inspire แล้วก็ empower คนอื่นได้ และคนที่เวลาพูดแล้วเนี่ยทุกคนที่อยู่ในฮอลล์เนี่ยจะต้องหยุดและฟังผู้หญิงคนนั้น
อือหือ
เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยด้าคิดว่านี่คือสิ่งสำคัญเลยค่ะ ที่ก่อนจะไปประกวด Miss Universe สองพันยี่สิบ ด้าจะต้องโฟกัสตรงจุดนี้ให้ได้ค่ะ
โอเคค่ะ ถือว่าวันนี้เราได้คุยกันเต็มอิ่มเลยนะคะ
ค่ะ
กับผู้หญิงที่สวยที่สุดในประเทศทั้ง ห้า คนตอนนี้นะคะ เดี๋ยวกลับมาเจอกันอีกรอบตอนท้ายรายการ แต่ตอนนี้ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ทุกคนเลยค่ะ เอาละค่ะ เจอสาวสวยกันไปแล้วนะคะ ตอนนี้